ก็ใน ช่วงของการ ใช้ชีวิตมาเนี่ยทุกวันนะมัน ปี วันเดือนปีเนี่ยปรากฏเมื่อเรา มีความคิดเท่านั้นนะถ้าคนไหนไม่มาถามว่านี่วันอะไรเดือนอะไรปีอะไรเราก็ไม่ได้คิดว่าวันเดือนปีมีอยู่หรอก วันเดือนปีมีอยู่หรือว่ามันมี การกระทบ ให้สำนึกว่าเออวันนี้วันมีคนมาถามเราจะทำกิจโน่นกิจนี้เออวันนี้วันอะไร เวลาเท่าไหร่มีความจำเป็นต้องใช้เราถึงนึกขึ้นมาได้ แต่ในเมื่อมีความจำเป็นต้องใช้วันเดือนปีก็ไม่มีวันเดือนปีมันสมมุติขึ้นมา ตรงที่เราจะใช้มัน นะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้มันวันเดือนปีก็ไม่มีความหมายอะไร ทีนี้ว่าเรา เราก็ไม่รู้จักสมมุติอันนี้เราก็ไปคิดว่ามันมีจริง จนกระทั่งว่าสมมุติอันนี้มันพอกพันมัด กายมัดใจของเราจน เรา ต้องใช้มันนะใช้มันเป็นชีวิตทีเดียว แต่ชีวิตอีกด้านหนึ่งที่มันไม่ต้องมีอะไรเลยชีวิตถึงความรู้ เนื้อรู้ตัวนะอันนี้เป็นของสดใหม่จริงๆนะ ความรู้เนื้อรู้ตัว นะรู้เนื้อรู้ตัวหมายความว่าเราทำใจให้ สบายๆให้ใจให้ใหม่เสมอ เราเนี่ย เรียกร้องร่ำร้องหาวันใหม่ปีใหม่เดือนใหม่ แต่ใจใหม่ๆของเราเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จัก ใจของเรานี่ถ้ามันไม่คิดนะมันใหม่ตลอดเวลา แต่ถ้ามันคิดเมื่อไหร่มันก็จะแก่ทันทีเลย เพราะความคิดคือการเกิดใช่ไหมเกิดความคิดอะไรก็ตามมีการเกิดตรงนั้นก็มีการแก่การเจ็บการตายความคิดมันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับไปการดับไปคือการแก่เจ็บตายของมันถ้าเราไม่คิดเลย ใจซื่อๆใสๆว่างๆไม่มีอะไรเกิดก็ไม่มีอะไรดับ ไม่มีไม่มีการเกิดก็มีการแก่การเจ็บการตายก็ไม่มีไม่มีการเกิดความคิด การความคิดที่จะแก่จะตายก็ไม่มี เราก็จะไม่ได้เกิดมาให้เป็นทุกข์ ดังนั้นที่เราเป็นทุกข์นี่ก็เป็นผลพวงของความคิด ของความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของเราเอง ดังนั้นเปลี่ยนใจใหม่ว่าปีใหม่นี้เราจะอยู่กับใจใหม่หรือใจเก่า ใจเก่ามันคือใจที่มันคิดเรื่อยๆมันเก่า แต่ถ้ามันไม่คิดมันก็จะใหม่ อ่า นั้นโยมอ่อนดีได้ใจใหม่หรือใจเก่า
ก็อยากได้ใจใหม่นะแต่ทุกวันนี้มันก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะสามีเพิ่งเสีย
อ๋อเพราะนั้น อ๋อเพราะว่านั้นแสดงว่าเราไปคิดเรื่องเก่าๆอยู่
ใช่คิดแบบเหมือน
เออ แล้วเราอยากจะได้ใจใหม่ทำไมไปคิดแต่เรื่องเก่า
ย้ำคิดย้ำทำ นั่นน่ะสิทำยังไงดีอ่ะ
เพราะว่าเรายังไม่เกิด ยังไม่เกิดวิปัสสนา
อืม
เพราะนั้นมาทำวิปัสสนาซะ
ใช่
เมื่อวานนี่ตั้งแต่หก ห้าโมงเย็นถึงตีหนึ่งนะ เราสวดมนต์วิปัสสนาฟังธรรมบรรยายกัน หกเจ็ดชั่วโมงเมื่อคืนนี้นะ ก็เสียดายโยมอ่อนไม่มาไปเข้าดาวที่ไหนก็ไม่รู้
เขาดาวที่ไหนพอดีมันมีญาติมาจากเมืองไทยแต่เขาพักอยู่ที่เซอร์กัดเซอร์กัด
<laughs> ก็เลยมาน่าจะมา
แล้วทีนี้ว่าจะไปหาเขา
น่าจะมาเข้าเดือนที่นี่ไปเข้าดาวที่อื่นมันก็ดาวไปเรื่อยๆนะ
ไม่เสร็จแล้วเข้าไม่ได้เข้าไม่ถึงเขาเขาปิดถนนหมด
เลย
อ่าปิดถนนหมดก็เลยไปเลยตามเลยไปแล้ว
ต่อไปจะไปเข้าดาวนะ ต่อไปจะไปเข้าดาว เข้าอัพบ้างนะ
จริงๆลูกสาวอยากมาฟังเมื่อเมื่อวานมาสวด
อ๋อ เราก็ต้องรออีกปี
อ่า
ปีหน้านั่นแหละ
รอปีหน้าก่อนแล้วกัน
เออ ปีหน้า ไม่รู้ปีหน้าหลวงพ่อจะอยู่หรือเปล่า หลวงพ่ออาจจะตายไปก่อนก็ได้
โอ้
ไม่เอา
<laughs> ไม่เอา ความจริงต้องพูดให้ฟัง
สุขเอ่อสุขภาพดูสุขภาพแข็งแรงอยู่
เอาแข็งแรง แต่ว่าคนที่แข็งแรงกว่าอาตมาก็ตายไปเยอะแล้วนะ เพราะนั้นชีวิตไม่แน่นอน
เหมือนเหมือนสามีอ่ะสามีอ่ะแบบตายแบบ
ใช่ไหม เออ เพราะนั้นความแก่ความเจ็บ
โอ้มัน เร็วมากเลยอ่ะ
ความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย มันไม่ได้เลือกว่าหนุ่มว่าแก่ ว่าหนุ่มว่าสาว ดังนั้นเราก็ไม่ควรประมาท ทำอะไรที่มันจะทำให้ อ่า เราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายให้รีบทำ ทำได้นะ ใจไม่อยากจะให้มันคิดก็อย่าให้มันเกิด อย่าให้มันเกิดความคิด ถ้ามันคิดมาแล้วมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ทำให้ใจไม่ให้มันเกิดก็คือมาอยู่กับตัว ตัวรู้ จะไปอยู่กับตัวคิด เพราะชีวิตของเรามีสองอย่าง คือรู้กับคิด เราจะอยู่กับอันไหน ถ้าเราอยู่ความรู้มันก็จะได้สิ่งที่ใหม่เสมอ ถ้าจะอยู่กับความคิดก็เป็นสิ่งที่เก่า ความรู้เนี่ยเหมือนกับใบไม้ที่เพิ่งปลิ แต่ความคิดหมายถึงใบไม้ที่มันแก่แล้ว มันก็มีแต่จะหล่นต่อไป ดังนั้นเราก็จะมาอยู่กับความสดใหม่ของความรู้สึกตัว แต่ความรู้สึกตัวไม่ใช่คิดเอามันจะได้นะ ก็ต้องมีการฝึกนะ เพราะนั้นโยมอ่อนรู้ตั้งนานแล้วว่าวัดเราฝึกอะไรใช่ไหม ฝึกความรู้สึกตัว แต่ใส่แต่
ก็อยากมาอยู่
แต่ใส่ใจที่จะรู้บ้างไหม
ใช่
<laughs> แต่รู้
ก็ตั้งใจเดี๋ยวพอดีลูกสาวจะกลับมะรืนนี้ว่าจะมาอยู่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูกสาวมาปฏิบัติเอง ลูกสาวอาจจะพัฒนากว่าโยม
ลูกสาวจะกลับซีแอตเทิลวัน
เออ
วันมะรืนนี้พอดีพอดีช่วงนี้เขาอยู่มาเลย
แต่ถ้าเขามีบุญนะ ถ้าเขามีบุญเขาจะได้ปฏิบัติ ถ้าเขาไม่บุญก็เหมือนเดิมนะ ทุกข์เหมือนแม่เลยนะ อาจจะทุกข์ยิ่งกว่าแม่ก็ได้
เออทุกแม่ทุก
เออ พ่อแม่ทุกข์หมดแล้ว
ทุกเพราะเสียเสียคนรัก
นะ ใช่ ก็ต้องหาใจใหม่ๆนะ ใจเก่าคือใจไง ใจคิดแต่เรื่องเก่า เรื่องโลภโกรธหลงนี่เป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่
น่าจะเป็นเรื่องเก่าเก่า
เป็นเรื่องเก่าหลายร้อยหลายล้านปีแล้วทำไมไม่เบื่อมันมั่ง
เบื่อเนาะน่าเบื่อเนาะ
เออน่าเบื่อราคะก็น่าเบื่อ
ต้องพยายามทำ
โทสะก็น่าเบื่อโมหะก็น่าเบื่อแต่ทำไมเราเบื่อมันไม่เป็น เพราะเรายังไม่ได้ฝึกตัวตื่นรู้ เรายังไปกินชอบกินของเก่าอยู่เพราะยังหาของใหม่ไม่เจอวัดนี้มาเพื่อที่จะให้มาสร้างของใหม่นะ ก็ดังนั้นก็มาปีใหม่แล้วมาสร้างใจที่ใหม่ เมื่อใจใหม่และร่างกายจะใหม่ และร่างกายใหม่ก็หมายความว่ามันสดชื่นตลอดเวลา นะสดชื่นตลอดเวลาเพราะว่าเรามีใจใหม่อยู่อย่างต้นไม้ที่มันจะแก่ปลูกมา ยี่สิบ สามสิบ ปีร้อยปีก็ตามแต่ถ้าหากว่ามันผลิใบใหม่อยู่มันก็เป็นต้นไม้เพิ่งเกิดใช่ไหม แต่ต้นไม้เพิ่งปลูกเมื่อวานถ้าไปถูกแดดเหี่ยวมาก็ต้นไม้ที่เหมือนร้อยปีแล้วแก่แล้วเหี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้ต้นไม้มันงอกงามก็คือ ความชุ่มเย็นใช่ไหมความชุ่มชื้นความชุ่มชื้นท่านเปรียบเสมือนศรัทธา ศรัทธามีศรัทธาจิตใจที่มีศรัทธาต่อที่จะมีชีวิตนะศรัทธาที่จะมีใจใหม่นะไม่ใช่ศรัทธาที่จะถวายข้าวของอะไรมากมาย แต่การถวายข้าวของนี่เป็นสื่อเพื่อให้มาพบพระ เพราะพระก็จะพูดในเรื่องใหม่ๆให้ฟัง <laughs> แต่พูดพระพูดเรื่องใหม่ทุกวันแต่โยมยังใช้ใจเก่าๆอยู่มันก็ไม่ได้เด้อเหมือนกับโยมมาเนี่ยพูดเรื่องใหม่ๆก็หมายความเอาน้ำใสๆให้แต่ว่าแก้วของโยมยังไม่ได้ล้าง เพราะนั้นน้ำใสที่มาใส่เข้าไปมันก็กลายเป็นน้ำอะไร น้ำขุ่นไปเพราะเราต้องล้างแก้วของเราด้วยหมายความว่ารื้อเรื่องเก่าออกไปเรื่องที่เราคิดเรื่องรักเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลง ที่เราคิดบ่อยๆเนี่ยอย่ามาคิด แต่คิดน้อยๆหน่อยนะคิดน้อยๆหน่อยถ้าจำเป็นแต่มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องมาสร้างตัวรู้สึกตัวเนี่ยเป็นตัวใหม่ เพราะนั้นเอามาบอกมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วมาสร้างตัวรู้สึกด้วยการยกมือ แต่ว่าโอ้โหหาคนทำยากเหลือเกิน <laughs> แต่ว่าคนไหนทำตามแล้วปรากฏได้ผลนะ ปีนี้อาตมาไปรับงานของสถาบันอาสมศิลป์ที่กรุงเทพ มีครูบาอาจารย์นั้นนักเรียนประมาณพันกว่าคน เฉพาะครูบาอาจารย์ประมาณสองร้อยกว่าคนแต่พูดในเรื่องนี้หกเดือน เดือนละสามสิบสี่สิบคนจัดทุกๆเดือนเลยนะ ปรากฏหกเดือนผ่านไปเขาตื่นตัว ตื่นตัวก็เลยว่าไม่ไหวเหนื่อยขอพักก่อนเดี๋ยวแวะมาที่นี่สักสองสามเดือน <laughs> แต่แวะมาที่นี่ก็มีโครงการอีกนะโครงการที่จะอบรม แต่ทางนี้ทางด้านด้านตะวันตกไม่ค่อยมีปีนี้ก็เลยด้านทางฟลอริดาเขาจะเอาทางนู้นก่อนก็เลยเปิดอบรมทางนู้นก่อน ก็เลยไปหาเขาทางนี้ต้องการคนที่มีศรัทธาที่จะทำคนไหนไม่มีศรัทธาทำมาก็ไม่บอกเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากถ้าบอกไปถ้าเขาไม่เอาก็เสียเวลาแล้วก็เหนื่อยใช่ไหม แต่เราไปบอกคนที่เขาจะเอา เขาจะเอาเอาอะไรก็เอามานั่งยกมือแค่นั้นนะไม่มีอะไรมาก ยกทำไมล่ะหลวงพ่อ ดึงกายกับใจมาอยู่ด้วยกัน กายกับใจมาอยู่กันมันจะก่อให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้นมาเหมือนน้ำกับดินนะมาอยู่ด้วยกันมันจะเกิดสิ่งใหม่ขึ้นมา ต้นไม้ที่มันไม่เคยเกิดก็จะเกิดต้นไม้ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะงามใช่ไหมแต่ถ้าน้ำอยู่แห่งหนึ่งดินอยู่แห่งหนึ่ง ต้นไม้เกิดได้ไหม ไม่ได้ ต้นไม้ปลูกในน้ำก็ไม่ได้ไปปลูกบนดินที่ไม่มีน้ำก็ไม่เกิดใช่ไหม เหมือนกันกายกับใจนะมันอยู่กับคนละที่โยมนั่งอยู่ที่นี่แต่ใจคิดไปไหนไม่รู้ แสดงว่ากายอยู่ที่นี่เป็นเหมือนน้ำที่แห้งขอด <laughs> ไม่มีศรัทธานะ หรือบางทีกาย นั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่ามันไม่รู้ ใจมันไป ใจกับกายไม่อยู่ด้วยพอดึงกายกับใจมาอยู่ด้วยกันปั๊บน้ำกับดินจะอยู่ด้วยกันเอาอะไรไปปลูกก็งามถึงไม่ปลูกหญ้ามันก็ขึ้นใช่ไหม กายกับใจมาอยู่ด้วยกันศีลธรรมมันจะงอกงามขึ้นเองถึงไม่อบรมอะไรมากคนนั้นก็มีศีลธรรมโดยธรรมชาติ ในอดีตเนี่ยทำไมคนเขาจึงเป็นคนดีเป็นคนมีความสุขเพราะเขาไม่มีเรื่องอะไรที่จะล่อใจออกไปคิดเรื่องมากกายกับใจเขาอยู่ด้วยกันเป็นส่วนใหญ่งานการต่างๆก็งานทำด้วยไม้ด้วยมือไม่ต้องอาศัยสมองคนอื่นใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้งานบางสิ่งบางอย่างที่เราทำด้วยตีนด้วยมือไม่ได้ทำแล้วเขาแย่งไปทำหมดเราก็มาหาแต่เงินอย่างเดียว <laughs> เพื่อมาซื้อไอ้สิ่งที่เขาทำ ข้าวเนี่ยเมื่อก่อนควรจะได้ข้าวมากินแต่ละ <coughs> ปีใช่ไหมเราก็ลงมือตั้งแต่ ลกล้างถางพงมีไถมีหวานมาตามปลูกอะไรต่างมาเคยได้ข้าวมากินเราก็ได้ คุกคีได้ทำด้วยมือมาตลอดกายกับใจอยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้เวลาจะกินข้าวนึกถึงอะไร ไปร้านไหนหนอ <laughs> จะอร่อย ไม่ต้องนึกถึงว่าจะไปลกล้างผังพงที่ไหนใช่ไหม มันก็ไปเสวยความสุขที่เขาหามาให้เรามีแต่เพียงหาเงินเพราะนั้นชีวิตของเราแต่ละวันก็มีแต่เงินเงินเงินหาเงินตลอดวันทำงานสองจ็อบสามจ็อบก็ยังไม่พอใช้อีกใช่ไหมเพราะนั้นไอ้การที่เราไปหาเงินเราก็จะได้แต่เงินแต่ใจไม่อยู่กับงาน ใช่ไหมนี่ความสุขเราก็หายไปดังนั้นเอง ในช่วงปีใหม่นี้ถ้าจะคิดว่าจะทำอะไรใหม่ๆ ให้มาหาที่วัดป่าอาจจะได้ของใหม่ก็ได้
ค่ะ
นะแต่ก็มาแล้วแต่มาเห็นด้วยของใหม่หลวงพ่อหลวงพ่อจะมีของใหม่
มาตั้งนานแล้วเนาะ
ของใหม่ให้บอกให้แต่ว่ามีหน้าที่บอกเท่านั้นนะถ้าบอกแล้วโยมไม่เอาก็ไม่ได้เหมือนกันเออตรงนี้นะตรงนี้น้ำนะตรงนี้ปุ๋ยนะตรงนี้ดินนะตรงนี้เมล็ดพืชนะปลูกเอาเองนะมาก็บอกแค่นี้นะ
ตอนตอนนี้มีวันอะไรมั่งคะเนี่ย
ก็ความจริงมีทุกวันนะช่วงเย็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม
มีทุกวัน
ก็มีอยู่ถ้าโยมไม่อยู่ก็ห้าโมงเย็นถึงทุ่มพระก็ไปใครไปมันแล้ว แต่ถ้าหากมีโยมอยู่ก็เอาปฏิบัติเป็นเพื่อนโยมถึงสองทุ่มได้ แล้วก็วันพุธเราก็มีวันพุธหรือวันอังคาร
วันพุธเต็มวัน
วันพุธทุกวันพุธตลอดวันวันเดลิทิตนะมาทั้งวันก็ได้วันพุธก็จะมีทุกวันนี้ก็มีโยมมานั่งอยู่สองคนสามคนสี่คน วันอังคารก็มีด้วยนะ ฉะนั้นเองก็บอกให้อาจารย์อภัยว่าน่าจะจัดริทิตประจำ ทุกเดือนน่ะเดือนละห้าวันเจ็ดวันโยมมาไม่มาพระเราก็ทำแต่ว่างานวัดป่าก็เยอะเนาะพระท่านไม่มีเวลางานเยอะ
ใช่
เพราะนั้นเองก็แต่หลวงพ่อก็ถือเรื่องนี้เป็นอาชีพไปเลยงานเรื่องอื่นไม่ทำทำแต่เรื่องนี้เรื่องเดียว กลับไปเมืองไทยก็ไปทำเรื่องนี้หกเดือนเจ็ดเดือนกลับมาที่นี่ก็ ก็โยมเขารู้มาก็ทำบางทีโยมไม่พาทำเราก็ชวนโยมทำเท่านั้นเองนะคือถ้าไม่ไม่มี ถ้าไม่มีเรื่องนี้มาก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวพระพุทธเจ้าท่านทำสองงานสองอย่าง หนึ่งงานคันถาธุระเรียนหนังสือ เอามาเรียนจบมาแล้ว สองวิปัสสนาธุระ ศึกษาวิปัสสนาและศึกษาตัวเองก็เหลืองานเรื่องนี้เรื่องเดียวมาต้องทำอยู่ พอทำมานานแล้วยี่สิบสามสิบปีแล้วก็ไปช่วยบอกให้โยมทำมั่ง ทำแค่สองนาที มันก็สบายมันก็เบานะมันก็เลย พอมีความสุขบ้างแต่อยู่เมืองไทยในงานเยอะจริงๆนะห้าหกเดือนนี่ไม่ได้พักเลยนะ
คนไทยก็นิยมไปเออ
ไม่ใช่คนไทยมีปัญหาเยอะไง
คนไทยมีปัญหา
พระก็ต้องลงไปแก้เพื่อแก้
ก็แสดงว่าคนเมืองนอกไม่ค่อยมีปัญหา
<laughs> ปัญหาเยอะเป็นเข้าวัดเยอะก็เลยต้องมาแก้ปัญหากัน
โยมจะกลับเหมือนกันนะโยมจะกลับเมืองไทย
กลับไปนะ อ๋อกลับไปอย่าลืมบอกด้วยเดี๋ยวจะแนะไปที่แพทย์แสงเทียนไปเข้าวิปัสสนาที่นั่นสักสิบวันนะ
โอ้โอ้โอ้แพร่แสงเทียนใช่ไหม
แพทย์แสงเทียนก่อน
กลับเดี๋ยวเสร็จธุระนั่นค่ะเสร็จ
ก็ไปนะ
เสร็จเรื่องลงเรื่องสัตว์
เอาเตรียมตัวตรวจน้ำมาตอนนี้เนาะพระหิวแล้ว
เออพระหิว โยมก็หิว
ตอนเช้าฉันถั่วกำมือเดียว นะ
พระเก่า เอาไหมคะ พระเก่าไม่หิวพระเก่าอ่ะ
พระเก่าไม่หิว <laughs> พระเก่าไปแล้วพระเก่ากินเมื่อไหร่ก็ได้
เป็นเป็นโยมมณฑลแล้ว
โยมมณฑล
เออ
โยมโยมหมดทนนะวันนี้โยมหมดทน
เออ
อ่ะ
วันวันนี้เขา
ยะถาวาริวหาปุราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนระโสยถา มณิโชติราโสยถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต
ภวัต
วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวา
นาสิริ
สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อา
ยุวันโนสุขัง บาลังอายุวัฒโกธนวัฒโก ความเจริญ
อายุ
ความเจริญทรัพย์สิริวัฒโกยสวัฒโก ความเจริญสิริความเจริญยศ ภารวัฒโกวันนวัฒโก ความเจริญกำลังความเจริญวันนะสุขวัฒโกโหตุสัพพทาความเจริญสุขจงมี
แก่ท่านในการทุก
ปวง
ทุกขโรค
ขพยเวราความทุกข์โรคภัยและเวรทั้งหลายโสกาสัตตุจุปัทวาความโศก
ศัตรูและ
อุปาทวาทั้งปวงอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสา อันตรายทั้งหลายเป็น
อเนก
ประการจงพินาศไปด้วยเดชะชยสิทธิธนังลาภังความชนะความสำเร็จทรัพย์และลาภโสทิภาคยังสุขังพลังความสวัสดีมีโชคความสุขและกำลังสิริอายุจวันโนจะโภคังสิริอายุวันนาโภคทรัพย์วุฒิจยสวาความเจริญและความเป็นผู้มียศสัตวสาจะอายุจา
การได้อา
ยุยืนเป็นร้อยปี
ชีว
สิทธิภวันตุเต ความสำเร็จกิจจงมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทิน โอเคพระก็ กัน